ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวอย่างสำหรับการหารายได้เสริมฟรีบนอินเทอร์เน็ตหรือว่าบนมือถือเนี่ยสำหรับคนที่เขาทำจริงๆมาให้ดูนะครับสำหรับใครที่กำลังทำหรือว่ากำลังศึกษาในส่วนของการหารายได้เสริมฟรีนะครับตรงนี้เนี่ยผมจะเอามาให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างหรือว่าเป็นแรงผลักดันกำลังใจในการทำนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่า
Okay.
มันไม่ได้จริงทำเท่าไหร่ก็ถอนไม่ได้ นะครับทำเป็นปีก็ถอนไม่ได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยผมจะเอามาให้ดูสำหรับคนที่เขาทำจริงๆนะครับหลายคนเนี่ยเขาได้เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นบาทสำหรับการทำก็ขึ้นอยู่กับความพยายามของแต่ละบุคคลนะครับบางคนมีความพยายามน้อยนิดนะครับทำไปนิดนึงก็เบื่อแล้วก็ไม่ทำแล้วก็บอกว่ามันไม่ได้จริงนะครับสำหรับการหารายได้เสริมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับว่าจะทำหรือว่าไม่ทำนะครับตามที่ผมได้รีวิวไปหลายๆคลิปหลายๆงานเนี่ยถ้าคุณทำตามในช่วงแรกที่ผมรีวิวไปคุณก็ได้แน่นอนนะครับหรือคุณไปเล่นตาม แอปอื่นๆหรือว่านอกเหนือจากที่ผมรีวิวไปเนี่ยแล้วมันถอนไม่ได้คุณจะมาโวยกับผมไม่ได้นะครับเพราะว่าแอปที่คุณไปเล่นจะถอนได้หรือว่าไม่ได้นอกเหนือจากที่ผมรีวิวไปตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่สามารถตอบได้หรือว่าการันตีได้ว่ามันจะถอนได้หรือว่าไม่ได้ถ้าหากว่าคุณตามคนที่เขาเล่นคนที่เขาถอนได้จริงมีการ โชว์บิลการถอนจริงเนี่ยคุณก็จะได้ถอนได้ตามเขาแน่นอนนะครับ ยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับผมแล้วก็กดติดตามช่องงานฟรี ชาแนล ไว้ด้วยถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวสารหรือว่างานออนไลน์ต่างๆเนี่ยก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับตอนนี้เนี่ยก็ใกล้จะถึง 100,000 ซับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอยู่ที่ 99,200 ซับนะฮะตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมได้ทำการปรึกษากับพี่โดม 213 นะครับโดยการทำสถิติหรือว่า สอบถามข้อมูลจากผู้ที่เขาทำจริงนะครับมาร่วมเป็นแรงบันดาลใจหรือว่ากำลังใจให้กับคนใหม่ๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับผมก็เป็นในส่วนของเพจนะครับเงินฟรีแอปของพี่โดม 213 นะครับผมได้ปรึกษากันแล้วก็โทรคุยกันนะครับว่าจะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้ทุกคนมีกำลังใจในการทำเงินฟรีนะครับนะก็ผมได้ทำการให้พี่โดมนะครับสำรวจสมาชิกนะครับในกลุ่มเงินฟรีแอปนะครับว่ามีใครที่ทำเงินฟรีตั้งแต่วันที่เท่าไหร่หรือว่าเริ่มทำตั้งแต่ตอนไหนแล้วก็ได้เงินกี่บาทจากการทำเงินฟรีใช้เวลากี่เดือนกี่วันนะครับในการทำเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับนี่นะ มีคนมาคอมเมนต์เยอะเลยนะครับ ผมจะให้ดูนะครับนี่สำหรับสมาชิกที่เขาทำจริงๆในกลุ่มเงินฟรีแอปมีแต่คนเก่งๆนะครับสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มใครที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มของพี่โดมนะครับก็สามารถไปขอเข้ากลุ่มได้ก็ทำตามกฎของกลุ่มด้วยนะครับซึ่งในกลุ่มนี้นะครับผมก็เป็นผู้ดูแลด้วยนะครับผมช่วยกันดูนะครับ ก็มีคนนี้นะครับได้โพสต์ลงในกลุ่มนะครับก็เริ่มเล่นประมาณเดือนพฤษภาคมจากยอดเล็กๆสะสมมาเรื่อยๆนะครับก็มียอดเงินใน PayPal อยู่ที่358 บาท อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างจากคนที่เขาเริ่มทำจากศูนย์เลยนะครับลองพยายามดูนะครับมีหลายท่านหลายคนที่เขาโพสต์ให้นะครับผม อันนี้ก็ 1,564 บาทนะครับครั้งแรกที่เจอแอดโดมใน YouTube ก็คิดว่าได้เงินจริงหรอพอมาลองทำดูเฮ้ยมันได้จริงๆนะครับตอนนี้ก็ทำมาแค่เดือนครึ่งนะครับผมได้ 1,500 บาทโอ้โหก็สุดยอดถ้าเรามีกำลังใจหรือว่าทำตามที่คนเขารีวิวเนี่ยก็อาจมีสิทธิ์นะครับที่จะได้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งคนนะครับผมมีเยอะนะที่เข้ามาคอมเมนต์ให้นะครับ ก็เป็นแรงกำลังใจให้กับคนที่กำลังทำนะครับผมทำงานออนไลน์ได้เงินฟรีนะมาตั้งแต่ปี 2011 ช่วงนั้นไม่จริงจังนะครับทำไปท้อไปคิดว่าคงไม่ได้จริงทิ้งช่วงห่างไปพักใหญ่ๆนะครับกลับมาเริ่มจริงจังสุดๆอีกครั้งก็ปี 2019 นะครับไม่ถนัดเชิญเพื่อนนะครับเน้นทำแบบสอบถามเป็นหลักนะครับหลังจากนั้นก็ถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารแบบรัวๆเลยค่ะนี่ฮะ สุดยอดมากนะครับ นี่นะครับผมปี 2019 นะครับวันที่ 17 นะครับ 28 ตุลานะครับผม นี่ฮะดูวันที่ได้นะครับ500 400 500 500 900นะครับก็อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างสำหรับคนที่เขาทำแบบจริงๆจังๆนะฮะ อีกหนึ่งคนแล้วกันนะครับมีเยอะนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูทุกอันเลยก็ได้นะเพราะว่ามันก็มีเยอะสำหรับคนที่เขาทำนะครับ เริ่มทำงานออนไลน์เมื่อต้นปี 63 นะครับแรกๆก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากนะคะพอได้เข้าร่วมอยู่ในกลุ่มเงินฟรีแอปเห็นเพื่อนๆสมาชิกได้เงินกันเยอะเลย นะครับตั้งใจจนตอนนี้ถอนเงินเข้าธนาคาร2ครั้งแล้วนะครับ มาดูกันว่าเขาถอนไปครั้งละเท่าไหร่นะครับผม ครั้งแรกที่เขาถอนนะครับ13 มีนา 2020 นะครับผม 5,000 บาทโอ้โหสุดยอดเลยนะครับแล้วก็มาวันที่ 1 มิถุนายนอีก 5,000 บาท เยอะมากนะครับผมนี่ฮะ 5,000 ก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เขาทำนะครับ นี่ฮะรอให้ถึงยอด 5,000 ก็ถอนต่อค่ะนี่เลยนะครับอีก บิลหนึ่งนะครับก็คือ 2,600 นะครับ ก็เน้นไปทางแบบสอบถามนะครับผมนะที่เขาบอกนะครับนี่ฮะรายได้จากการทำแบบสอบถามออนไลน์ฟรีนะครับโทรูน่านะครับผม ที่เขาทำได้เยอะๆเนี่ยก็เน้นจะ ทำแบบสอบถามซะส่วนใหญ่นะครับ ก็มี1โทลูน่านะครับผมแล้วก็ นี้ไม่รู้ว่าอะไรนะครับบิตโลนะครับคูลิแคทนะครับผมอัตตาโพยิมรีเสิร์ชมิวยูพามิสนะครับ แล้วก็อะไรอีกไม่รู้นะครับ เยอะมากนะครับสำหรับคนที่เขาทำนะครับ ก็ลองไปทำดูนะสำหรับใครไม่เก่งการเล่นเกมหรือว่าเล่นแอปต่างๆนะครับ ที่มันเป็นเกมเนี่ยก็ลองไปทำสายแบบสอบถามดู แบบสอบถามเนี่ยจะชัวร์มากนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูอันนี้นะครับผม 5,499 บาทนะครับ เริ่มเล่นได้ประมาณ 9 เดือนแล้วครับ และได้ถอนเข้าธนาคารแล้ว 1 รอบนะฮะต้นเดือนปี เริ่มต้น 3,000 บาทนะครับผม แล้วก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องถอนแบบไม่เสียค่าธรรมเนียมก็อยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ ก็ทำได้สำเร็จนะครับ เน้นทำแบบสอบถามนะครับ ยอดทั้งหมดไม่มีการเชิญเพื่อนนะครับ นี่นะฮะ 5,000 บาทไม่มีการเชิญเพื่อน นะครับผมสำหรับคนที่เขาไม่เชิญเพื่อนเนี่ยเขาก็ยังถอนได้นะครับ ดูได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ลองมาดูได้นะครับสำหรับคนที่เขาทำจริงๆค้นหาบน Facebook ได้เลยนะครับ เงินฟรีแอปนะครับ เป็นเพจของพี่โดมนะครับ แล้วก็มาดูที่คอมเมนต์นี้ได้นะครับ หลายคนเนี่ยคอมเมนต์ไว้เยอะมากนะครับ ลองมาอ่านดูนะครับ มีน้องคนนี้นะครับผม ทำมา 5 เดือนครับ เงินสูงสุดอยู่ที่ 1,600 บาทนะครับ เอาไปใช้สั่งฟู้ดแพนด้าบ้าง เติมเกมบ้าง และ ยังไงก็ถือว่าเป็นการหารายได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยตนเองนะครับ โดยไม่ต้องขอเงินพ่อแม่นะครับ เป้าหมายต่อไปก็คือเก็บเงินสมทบซื้อโน้ตบุ๊ก gaming เลยนะ เพราะว่าอยากจะเป็นสาย stream เกมนะครับ น้องคนนี้นะครับ ผมก็ลองทำดูได้นะครับ สายแบบสอบถามนะครับ เล่นเกมนิดหน่อยนะครับ ทำเองไม่ได้เชิญเพื่อน เพราะเชิญแล้วไม่มีคนใส่รหัสให้นะครับ ตรงนี้ก็ เน้นไปทางแบบสอบถามดีกว่านะครับ เรามาดูคนนี้นะครับผม วันที่ 6 มิถุนายนนะครับ 5,000 บาทนะครับ ถอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับ แล้วก็ วันที่ 2 มีนานะครับ อีก 2,400 นะครับผม นี่เลยนะครับ ก็สำหรับคนที่เขาทำจริงๆนะ ก็มีเยอะมากนะครับสำหรับคนที่คอมเมนต์นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเป็นแรงกำลังใจสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำหรือว่าคนที่กำลังทำอยู่ นะครับ มีเยอะนะครับผมเนี่ยก็เป็นเพียงตัวอย่างสำหรับการหารายได้เสริมฟรีสำหรับคนที่เขาพยายาม และก็คนที่เขาไม่ได้เชิญเพื่อนเขาก็ยังทำได้นะครับ เราก็ลองไปทำกันดูนะครับ ทางแบบสอบถามมีเยอะนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นกำลังใจได้มากหรือว่าได้น้อยแค่ไหนก็ ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วนะครับ ว่าคุณจะ ดู อย่างเดียวหรือว่าดูแล้วก็ไปลงมือทำนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ แล้วก็ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่กำลังทำอยู่ หรือว่าคนที่กำลังเริ่มหาข้อมูล หรือว่าศึกษาในส่วนของการหารายได้เสริมฟรีเนี่ย ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆต่อไป ยังไงคุณก็จะสำเร็จแน่นอนถ้าหากว่าคุณไม่เลิกพยายามนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ